แต่ว่าช่วงนี้ค่ะเรื่องฝนฟ้าอากาศต้องติดตามกันก่อนเลยนะคะ
ไปแลกกันสักนิดค่ะ
ถูกต้องค่ะซึ่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะตอนนี้ต้องบอกฝนตกหนักตามคาดการณ์ของอุตุนะคะที่ประกาศเตือนตนให้เฝ้าระวังตั้งแต่ 16 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นลิ่งแล้วก็ดินโคลนถล่มนะคะขณะที่จังหวัดเนี่ยเขาก็ได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเตรียมรับมือพร้อมช่วยเหลือประชาชนแล้วค่ะนี่แหละเราก็เห็นบรรยากาศนะว่าครับรถก็แทบอีเมนทางกันเลยทีเดียวพอ่ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องสลับกับหนักเบานะคะตามคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาสภาพท้องฟ้าเนี่ยยังมืดครึมถูกปกคลุมด้วยเมฆฝนก็เลยทำให้การเดินทางสัญจรเนี่ยเป็นไปด้วยความลำบากทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยต่ำค่ะผู้ขับขี่ยานพาหนะเนี่ยค่ะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางขณะที่ในตัวเมืองสงขลาบางพื้นที่ค่ะก็พบว่ามีน้ำค้างเนี่ยนะนี่ยังได้เห็นเลยต้องมีการรอระบายนะคะส่วนบริเวณชายหาดชลาทัดค่ะทะเลเนี่ยก็มีคลื่นลมแรงโดยทางจังหวัดสงขลาก็ได้มีการปักธงแดงประกาศเตือนประชาชนห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะคะตั้งแต่วันที่
ใช อืม อืม ค่ะ
13 พฤศจิกายนเป็นต้นมาค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ได้ออกประกาศแจ้งว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ค่ะลักษณะเช่นนี้ก็เลยทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาเคกระทั่งน้ำไหลผ่านนแล้วก็พื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะคะ
ส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลก็มีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะแล้วก็อ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรก็ขอให้ชาวเรือนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะโดยช่วงของวันที่ 16-19 พฤศจิกายน 2566 นะคะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง
ค่ะ
อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนะคะก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมที่ประเทศไทยลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
ค่ะ
ทางนี้นะคะก็ขอให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสภาวะฝนด้วยกลุ่มฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะคะแล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
ค่ะ
ดินโคลนถล่มตามมาเกิดขึ้นได้ด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ให้เฝ้าระวังจุดเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำด้วยนะคะ
มันแล้วค่ะนี่อย่างที่เราเห็นนะคะตอนนี้บรรยากาศที่หาดชลาทัดนะก็มีการปักธงแดงก็คือประกาศเตือนว่าห้ามลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำตามกันด้วยนะคะแล้วก็ตามคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการประกาศมาแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
19 พฤศจิกายนนี้ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ต้องใช้รถ ด้วยความระมัดระวังนะคะขับขี่ปลอดภัยนะไม่แคบกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะช่วงนี้ออกเดินทางไปไหนก็ให้มีการวางแผนนะคะทั้งแรกในเรื่องของสภาพอากาศทั้งแรกในเรื่องของอุปกรณ์ในการใช้ในการเดินทางด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ